สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะฮานอยวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละนอยแต่ละรอบ ส่วนท่านไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เอฟ ซี ขามีเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าดูไม่เข้าใจงงนะคะจะอยากให้ เอฟ ซี ตั้งใจฟังให้จบสักหนึ่งคลิปนะคะทุกคนคะเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านสักนิด มาดูนะคะเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับหุ้นนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่ามันแหงหลายไหมพี่น้อง อ่ามันไม่ใช่มีรอบเช้ารอบบ่ายนะคะทุกคนมันเป็น หนึ่งคลิปรวมทั้งหมดห้าหน่วยนะคะทุกคนค่ะใจก็เลยทำให้ทำแบบนี้นะคะทุกคนมันแบ่งเหมือนอ่าหน่อยหน่อยใจก็ ใจทำมาแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง มาดูนะคะทุกคนมาดูวันที่ ยี่สิบห้า มาสังเกตด้วยกันนะคะทุกคนคะ หน่วยเฉพาะกิจใจให้เด่นแปดและเจ็ดมาสะห้ามาห้าหนึ่งเจ็ดสามสองค่ะทุกคน วันนี้มาคู่มัดรวมเลยนะคะทุกคนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่น้องขามาตั้งแต่น้อยแรกเลยมาตั้งแต่น้อยแรกพี่ว้านี่พี่น้อง หน่วยกาชาดนะคะเงินเลขเด่นประจำวันมาสามหน่วยกาชาดได้ห้าและสี่มา แปดเก้าสองศูนย์สี่เด่นมาสี่ค่ะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด หน่วยพิเศษให้สามและสองมาเก้าแปดหกห้าสามเด่นมาสามนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุด เลขเด่นประจำวันมาสามคู่ด้านบนมาหกแปดแปดหกบสัมพันธ์กันพี่น้อง หน่วย วี ไอ พี ให้หนึ่งและศูนย์มาแปดเจ็ดศูนย์สามสามเด่นมาศูนย์ นะคะทุกคนค่ะมัดรวมมาเจ็ดวันนี้มาคู่เด่นแยกกับมัดรวม นะคะทุกท่าน สามสามเลขเด่นประจำวันมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคน หน่วย วี ไอ พี ให้ศูนย์และเก้ามาหนึ่งสามเก้าหกเจ็ดค่ะทุกคนค่ะ เก้ามานะคะทุกคนคู่มัดรวมมานะคะทุกคนอีกหนึ่งคู่ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดพี่น้อง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ อ่าหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะทุกคนเมื่อวานนี้คู่มัดรวมมานะคะ วันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกล้องนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคนอีกกล้องหนึ่งแบดเบิร์ดพี่น้องคะ เหตุงานหลายอย่างสลับกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งเป็นอัน creator นะคะทุกคน creator บ้านฟ้านะคะทุกคนใครอยากไปให้กำลังใจอยากไปดูการทำงานแรงงานในญี่ปุ่นก็สามารถไปดูได้ที่สาวชัยภูมิแรงงานไทยในญี่ปุ่นนะคะทุกคนบ้านฟ้าถ้าใครเห็นผ่านผ่านตาก็ฝากเนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยากเห็นการทำงานอยากเห็นการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะทุกคน ทุกคนค่ะเรามาดูค่ะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ทุกคนใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบห้า มา สี่ ตัวบนนะคะ นอยปกติ ห้าแปดเจ็ดศูนย์ นอยพิเศษ หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหก นอย วี พี ห้าหนึ่งสามเก้า นะคะ ทุกคน ห้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกหกบวกห้าบวกหนึ่งบวกสามบวกเก้าได้หกสิบสอง หกสิบสองลบหนึ่งเหลือหกสิบเอ็ดนะคะ บวกหนึ่งได้หกสิบสาม จะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยกองอันนี้เนาะพี่น้องบ่ค่อยชัดนะคะ ทุกคน มาดูนะคะทุกคน ใครอยากได้สามตัวก็หกหนึ่งหนึ่งถึงหกหนึ่งเก้า หกสองหนึ่งถึงหกสองเก้า หกสามหนึ่งถึงหกสามเก้านะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้ใจดูก่อนว่าสามตัวเข้าไหม เมื่อวานนี้สามตัวหลุดหมดทุกหน่อยนะคะ ทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูสองตัวบนล่าง เอฟ ซี ขาคู่ด้านบนท่านห้ามเอาทุกคู่ทุกคู่นะคะ ให้ท่านดูตัวเด่นก่อน หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบก็เหมือนกับอ่าหวยหุ้นละค่ะทุกคนหนึ่งเด่นจะมีสองตัวแล้วพี่น้อง จะมีหกคู่ต่อรอบด้านบนนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ หนึ่ง สอง สามมาจับหนึ่งถึงเก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า นะคะ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า ใจมาก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า นะคะ สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ ทุกคนก็ แล้วแต่ความมักความชอบนะพี่น้อง ทีนี้นะคะมาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะ ทุกคนมาดูตัวเด่นก่อน นอยเฉพาะกิจสองและหนึ่งนะคะ ทุกคนวันนี้ตัวเลขซ้ำกันเยอะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลทั้งวันนะคะ ทุกคนนอยกระชาติแปดและเจ็ด พิเศษสองและหนึ่ง ปกติสี่และสาม วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะ มาดูค่ะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนอยกิจ นอยพิเศษนอย วี ไอ พี ก็หรือไม่ก็เบิ้ลทั้งวันไปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ วันพุธนะคะทุกท่านค่ะไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันได้พี่น้องค่ะแล้วแต่ความมักความชอบมาดูตัวจอนะคะเฉพาะกิจ เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี จะเหมือนกันใจจะพูดครั้งเดียวสองและหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่อยก็คือหน่อยที่มีสองกับหนึ่งนะคะทุกคน น้อยกาชาติแปดและเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดนะคะ ปกติสี่และสาม นะคะทุกท่าน หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยแต่ทีนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นของเด่นแยก มาดู มัดรวมค่ะมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขแปดและเลขสี่คู่มัดรวมมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะพี่น้องเมื่อวานนี้กับเขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะทุกคนกับหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะทุกคนคู่มัดรวมวันนี้มีอะไรบ้างมาดูหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดค่ะทุกคนมีหกคู่ทั้งวัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าท่านไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมแต่ว่า ก่อนที่จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นมัดรวมให้ทุกคนดูก่อนว่านอยเฉพาะกิจนอยกาชาด มาในแนวทางคู่ด้านบนหรือมาในแนวทางคู่มัดรวมหรือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสังเกตสองน้อยแรกก่อนพี่น้องค่อยตามนะคะทุกคน เรามาดูนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนอยเฉพาะกิจสองและหนึ่งมัดรวมแปดและสี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แปด แปด สอง สอง สี่ สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ทำแบบนี้ไปทุกๆนอยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ขาท่านไหนที่เข้ามาใหม่จะอยากให้ท่านตั้งใจฟังตอนสังเกตฮานอยนะคะทุกคน สังเกตดีๆนะคะทุกคนวันเข้าวันหลุดนะคะเบิ้งให้เข้าใจเบิ้งแนวแนวทางให้เข้าใจหลายๆมือก่อนพี่น้องค่อยตัดสินใจนะคะทุกคน ใจก็แอดมินก็เป็นได้แค่แนวทางเป็นผู้ให้ผู้แนะนำนะคะทุกคนคะ ขอให้ท่านมีสติในการรับชมนะคะทุกคน มาดูนะคะเลขเด่นประจำวันพุธนะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า วันนี้วันวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็วันนี้เบิ้ลในตัวก็จะเป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งหรือชอบสี่ สี่กับเก้า เก้าก็แล้วแต่ท่านจะชอบเนาะค่ะทุกคนมาดูนะคะทุกคนมาค่ะพี่น้อง ตั้งใจฟังนะคะหลังจากนี้นะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครไม่ตามนอยกิจกับนอยกาชาด ก็สามารถดูได้แต่ใครใครตามเริ่มแรกก็คือการวัดดวงนะคะทุกคน สูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะแยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะว่าตัวเด่นสามนอยนี้หรือคู่ด้านบนมาหรือไม่ นะคะ ชื่อคู่ด้านบนตัวเจาะมาหรือไม่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสามนอยนี้เข้าตั้งแต่กิจกาพิเศษมาตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าสามนอยนี้นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษไม่เข้าเลยให้ทุกคนมาดูนะคะว่านอยเฉพาะกิจเริ่มแรกกับนอยกาชาด มาในแนวทางมัดรวมหรือมาในแนวทางเลขเด่นประจำวันแปดกับสี่หรือสี่กับเก้าตัวในไหลตามตัวนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าสามนอยนี้หลุดหมดเลยทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี ขาหน่อยปกติกับหน่อย วี ไอ พี ใจอยากให้ เอฟ ซี หยุด นะคะ ถามว่าทำไมถึงหยุดนะคะทุกคนโอกาสเข้า มันมีนะคะ เอฟ ซี ขาโอกาสเข้ามี แต่ว่า โอกาสหลุดจะมากกว่าโอกาสเข้าเนาะพี่น้องกระทั่งเป็นบัตรนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมีสติในการรับชมนะคะทุกคนตั้งใจดีๆนะคะ เอฟ ซี ขาสำหรับแนวทาง ฮานอยวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆกันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ